เลยแบบมีโอกาสได้จับบ้างอะไรบ้างครับ
เออนี่รางวัลอะไรคะลูก
อันนี้เป็นรางวัล HOWE Rising Icon Award ครับ
โอ้ยการเป็น Rising Icon ในแบบของปิง
Rising Icon ก็เมื่อกี้ตอนที่อยู่ในฮอลล์คือหนาวมากขึ้นไปพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าก็ ดีใจครับด้วยความที่ครั้งนี้มันก็ตื่นเต้นด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เป็นครั้งที่ไม่มีคนมาให้กำลังใจ ก็เลยพูดอะไรที่มันแบบ อาจจะงงๆไปบ้าง ก็พี่ๆก็โปรดเข้าใจว่าน้องๆก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนนึงครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่า ขอบคุณที่ให้เกียรติมากๆ เพราะว่าน้ำปิงอ่ะเคยอยากมางานนี้ แล้วก็อยากมาแบบรับรางวัลที่นี่ ซึ่งปีนี้ก็ได้แล้วครับ ก็เลยแบบว่า fulfill ความหวังของตัวเองที่เคยมีไว้อะไรอย่างงี้ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันคือรางวัล Rising Icon แปลว่าแบบมีคนเห็นปิงเป็นไอคอน
ใช่ เอาจริงๆน้ำปิงมองว่าน้ำปิงอ่ะเป็นนักแสดงเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ อาจจะมีความบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ตรงตามขนบบางอย่างที่คนไทยเคยเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีอะไรเราก็รู้สึกว่าเราอยากพูดกับแฟนคลับตรงๆเราอยากคุยกันด้วยความจริงใจแบบที่เราก็รู้สึกว่า เราก็ต่างให้ความจริงใจต่อกันและกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เออมันมีบางคนนะที่มองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ากับความเพียวแบบนี้ที่น้ำปิงมีให้เสมอ แล้วก็ในทุกครั้งที่มีโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรเพื่อสังคมกลับไปอ่ะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ย มันจริงๆมันไม่ต้องทำก็ได้อะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะทำเพราะว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะแบบ ไม่ใช่แค่มาตรงนี้เพื่อได้รับความรักจากทุกคนแต่ว่าอยากจะตอบแทนความรักให้คนอื่นด้วยมันเลยรู้สึกว่าเออความเป็นไอคอนนี้ของเราอ่ะมันน่าจะถูกมองเห็นแล้วมันก็ได้รับ ความสุขบางอย่างกลับมาจากรางวัลนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเป็นอยู่อะแม้ว่ามันจะดูแปลกและแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ ยังมีคนที่เห็นคุณค่าของการที่น้ำปิงเป็นแบบนี้อยู่การที่น้ำปิง ได้พูดออกมาเพื่อสังคมแบบนี้อยู่ก็รู้สึกขอบคุณรางวัลจาก HOWE Award มากครับ
แปลว่าทุกครั้งที่น้ำปิงออกมาพูดเราก็อยากที่ take action ในมุมของเราว่าสิ่งที่เราอยากให้อะไรกับ
ใช่เอาจริงๆน้ำปิงมองว่ารางวัล Rising Icon น่ะอาจจะมันคือความชื่อเสียงหรือความ โด่งดังใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันดูเป็น rising ขึ้นมาแล้วมันเหมือนพลุที่มันจุดขึ้นแล้วมันก็ระเบิดแตกคนได้เห็นว่าความสวยงามของพลุคืออะไรแต่สำหรับน้ำปิงมองว่า ไอ้ระหว่างทางที่มัน rising ขึ้นไปอ่ะมันส่องแสงอยู่แล้วแล้วในระหว่างที่มันจุดติด มันได้ ให้แสงบางอย่างกับคนที่มองเห็นมันแล้วแบบทำให้คนหลายคนมีความหวังขึ้นมาน้ำปิงก็อยากเป็นพลุแบบนั้นที่แบบ มันได้ inspire ให้คนได้แบบมองเห็นว่าการเป็นคนที่ดีขึ้น การแค่ได้เห็นคนคนหนึ่งพยายามเต็มที่แล้วเราก็อยากพยายามไปด้วยหรืออยาก support พวกเราอยาก support ศิลปินอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มีความหมายกับน้ำปิงมากรางวัลนี้อย่างที่เคยบอกว่ามันเป็นแค่อะไรที่มาเตือนใจเราเนาะว่าเฮ้ยวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เราแบบทำได้อย่างดีจนมีคนเห็นเรานะอะไรเงี้ยแต่น้ำปิงรู้สึกว่าระหว่างทางที่มันมีคนได้เห็นว่าเฮ้ยแค่เด็กแบบน้ำปิงยังทำได้อะไรเงี้ยมัน
อืม
inspire คนอีกเยอะรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ยคือความหมายที่มันตอบโจทย์กับ Rising Icon นี้ครับ
แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าค่อนข้างสั่น เพราะว่าไม่มีคนมาด้วย
ใช่ โคราชมันไกลไง
เอออ่ะแต่ไหนเมื่อกี้คุณบอกว่าโซฟาบางนามันสบายไม่ใช่หรอ เราท้าทายระบบอยู่นะ
เราก็ต้องทำไปก่อน
เออ
เราก็ต้องเข้มแข็งไปก่อนเราอยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไง
เออ เออ
เราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องแบบปกปิดนิดนึง อยู่ on social เราต้องแบบกึ่งๆอย่าให้เขารู้หน้างานอีกอย่างก็แล้วแต่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เออเออ
ที่แน่ๆคือ โซฟาก็สบายดี
เออ เราก็ท้าทายระบบ
ท้าทายระบบไหนจริงๆก็
เออ
แอบเหงาอยู่ก็เจอพี่อิงฟ้าเจอพี่ตาอู๋บอกว่าช่วยเลี้ยงหน่อยครับวันนี้แบบว่าไม่มีคนอยู่ด้วย
วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงเลยเหรอ
วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงคือพี่ๆอยากถ่ายคลิปอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอถ่ายด้วยได้ไหมหรือทำอะไรอยู่ขอตามด้วยได้ไหมครับ
เออ แต่ว่าฝั่งโคราชเขาก็ดูไม่ไหวนะระบบเขาก็รวนอยู่นะ
รวนเหรอครับ
เออมีร้องเพลงสื่อมา
รวนคือ เราก็เข้าใจว่าระยะทางมันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆครับสำหรับน้ำปิงคือการ long distancing
เออ
ระหว่างโคราชบางนาเนี่ย ของน้ำปิงกับพี่ชายของน้ำปิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับในความสัมพันธ์ของกัลยาณโบรนี้ครับ
เออ อืมพี่ชายก็มาว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนะ มาเลยนะ
ก็รอดูอยู่แต่จริงๆเขาก็ส่งกำลังใจให้เรื่อยๆอยู่แล้วครับก็เลยแบบ
อ่า
ห่างกันบ้างให้แบบความคิดถึงได้ทำงา
อุ้ย
น
เขินแล้วนะ อ่ะ
<laughs>
ไปทำบุญกันมาด้วยไปไถ่โคกระบือกันมาใช่ไหมไปทำบุญมาเป็นยังไงมั่ง
อ๋อใช่ น้องโคติดโบก็
ทุกคนที่โบ
โคติดโบ
อ่าอ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับก็ตั้งใจว่าอยากทำบุญคือเอาจริงๆนะมีตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรยังไงเราอยากทำบุญใหญ่ซึ่งครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นการรวมใจของคนหลายๆคนหลายๆด้อมอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าการไถ่ชีวิตน้องโค น้องกระบือใดๆเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ที่ทำร่วมกันได้แล้วมัน
อืม
happy มาก
อืม
เราก็เลยถือโอกาสว่าในเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะ งั้นไม่ต้องรอให้ใครมาแจกให้น้ำปิงงั้นเดี๋ยวน้ำปิงทำให้ทุกคนเองแล้วเราร่วมบุญไปด้วยกัน
อ่า อืม
แต่สิ่งที่มันเห็นไปมากกว่านั้นคือแบบ มันมีพี่ๆที่แบบ มีโชคดีจากแบบการที่ได้เห็นแบบโพสต์น้องวัวเราอะไรเงี้ยหรือว่า ได้เห็นว่า มีแฟนๆที่เขาแบบเอ็นดูในความเป็นน้ำปิงอะเอ็นดูในความปุ๋งที่แบบ เห็นเราออกมาทำแบบนี้แล้วเรายิ่งเอ็นดูนะเรารู้สึกว่าเรา appreciate เพราะว่าทุกสิ่งที่น้ำปิงทำน้ำปิงแค่มีความตั้งใจที่ดีอะแม้ว่าในวันที่มันจะเจอเรื่องอะไรที่มันมาทำให้เราต้องแบบ งงๆว่าเฮ้ยเกิดขึ้นได้ไงเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วเหรอกับพวกเราอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราจะผ่านมันไปได้ด้วยความนิ่งด้วยความจิตใจดีของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ขอบคุณบุญบารมีใดๆก็ตามที่แบบ ทำให้เราผ่านพ้นวันที่มันดูเหมือนจะแปลกๆไปได้อะไรเงี้ยก็น้องวัวก็ทำให้ไทม์ไลน์แบบ
อ่า
สว่างสดใสทุกคนลืมตาตื่นทุกคนเริ่มแบบว่าว้าว พร้อมกับน้องวัวติดโบก็ถือว่าน้องวัวให้โชคเหลือเกินนะครับก็ดีใจดีใจที่ได้แบบ
เคยเกิดคำถามไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมา อะไรเอ่ยมันเกิดกับเราจังอะไรเงี้ยเคยมีคำถามไหมตื่นขึ้นมาแบบเอ๊ะทำไมเป็นฉันอีกแล้วทำไมน้ำปิงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคำถามครับแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละว่า ชีวิตคนมันมีความยากง่ายในหลากหลายแบบแล้วเราที่เป็นคนที่ กล้าพูดอะไรตรงๆแบบนี้หรือว่ากล้าที่จะพูดสื่อสารกับแฟนคลับในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมันย่อมถูก ตั้งคำถามในบางครั้งหรือย่อมถูกแบบ มองแปลกๆมากกว่าคนที่อยู่เงียบๆอยู่แล้วซึ่งเราก็เลยยอมรับแล้วกันว่าการที่เราเป็นตัวของเราแบบนี้ได้สื่อสารได้พูดออกไปแบบนี้ มันอย่างน้อยมันเป็นตัวเรามากกว่าแล้ว even มันจะมีคนเข้ามาตั้งแง่กับเราหรืออคติกับเรา มันไม่ได้มีผล สิ่งที่มีผลมากกว่าคือคนที่เขาได้เห็นว่าเราชัดเจนแบบเนี้ยเขาโดนตกด้วยความเป็นเราแบบนี้แล้วเขาจะอยู่กับเรายาวนานกว่านั้นเพราะว่าคนที่เป็น Anti อะ เขาไม่ชอบเราเขาก็อาจจะ1 2 3 4สักวันเขาก็ผ่านไปแต่คนที่อยู่กับเราระยะยาวอยู่กับเราในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยคือคนสำคัญโฟกัสจุดนั้นมากกว่าแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเลยแม้ว่ามันจะมีเรื่องแต่ถ้าเราเชื่อว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นคนที่แบบ ทำไม่ดีอะบางทีมันไม่ได้มาจากการที่เราทำอะไรด้วยซ้ำเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ matter กับการที่เราจะ ต้องมานอยอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราโฟกัสที่การทำผลงานของเราดีกว่าทุกวันนี้คือตั้งใจออกงานออกไปแสดงออกไปอะไรให้ดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นคือ
แต่ทุกคนมีชอบการเป็นทำไวรัลของคุณไงทุกคนจะมีความสุขกับการแบบ
ปล่อยมันไป viral เหรอครับ
แบบความแบบ
พี่ๆเป็นแฟนบอกว่า ไม่อยากให้ปุ๋งแบบว่าสัมภาษณ์จริงจังแล้วอยากฟังน้องพูดอะไรตลกๆก็
เออ เออ เออทุกคนอยากเติมปุ๋งพี่เก่งมั้งไง
อยากเติมปุ๋งเติมปุ๋งยังเติมปุ๋งยัง
เออ เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้สึกว่าอยากเติมปุ๋งเหมือนคุณฮาริสบ้างทำไมไม่ได้แบบนั้นบ้างเออ
เติมปุ๋งมันมีหลายเลเวลใช่ไหมครับ
เออ บอกทุกคนไป
มันก็จะมีเลเวลบอกทุกกล้องเลยว่าเลเวลมันก็ต่างกัน
เออ เออ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากปลดล็อกการเติมปุ๋งเวลหนึ่ง
เออ
มันก็มีขั้นตอนอยู่
อ๋อ
แต่อยู่ดีๆจะเติมปุ่งเลเวลแบบ bro กัลยาณโบเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ทุกคน
ทำไมล่ะมาตรฐานน้ำปิงทำไมมันไม่เท่ากันนะปิง
คือจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ อยากให้มันมีความ exclusive นิดนึง เราก็ไม่ได้ให้เติมปุ่งทุกคนเราก็ดูอยู่บ้าง
ทำไมล่ะทำไมความพิเศษ exclusive ทำไมต้องไปตกแต่คุณฮาริสล่ะ
ก็เขาก็
รางวัลมันเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> จริงๆเขาก็ค่อนข้างแบบ เขาค่อนข้างน่ารักอยู่เพราะว่าสมุดบันทึกความดีของคุณ
อ๋อ
พายิตเขาก็เยอะอยู่มันก็ดีอยากนั้นก็ดี
อ๋อ คือเรายังแบบพวกพี่ๆยังไม่ได้ดีเท่าคุณฮาริสก็ต้องทำใจไปอย่างเงี้ยหรอ
ดี เติมปุ่งเวลหนึ่งก็น่ารัก แต่เวลอื่นก็
มีกี่เลเวลนี่คุณฮาริสเขาอยู่เลเวลอะไรเนี่ย
อาจจะยังเปิดเผยจำนวนเลเวลไม่ได้
เลเวลนี้มีเขาคนเดียวหรือว่ายังมีใครบ้าง
คนเดียวอยู่คนเดียวอยู่ครับ มันไม่ได้ง่ายนะปลดล็อกการเติมปุ่งเลเวลที่มันสูงขึ้นนะ
มันอิจฉาไง เออมันมีแต่คำว่าอิจฉา
ก็ถ้าอยากปลดล็อกก็ต้องทำคะแนน
พี่จะทำตามเขาทันได้ยังไงล่ะ
<laughs>
ทุกวันนี้เขาก็ทำคะแนนเกินพวกพี่ไปไกลละ
ไม่บ้าเขาก็ไม่ได้ทำคะแนนขนาดนั้นเราก็อยู่ห่างๆกันไงครับอย่างวันนี้ห่างกันก็ ทำคะแนนได้น้อยลง
เออ อ่ะก็คือถ้าใครอยากเติมผงเลเวลถ้าคุณฮาริก็ต้องทำคะแนนเยอะๆเออ้
ทำคะแนนได แต่ก็ต้องรอดูด้วยว่า
เอา เอาอีกแล้วเนี่ยไงเรามีโจทย์ไงน้ำปิงเธอมาตรฐานไม่เท่ากัน
เดี๋ยวเราจะมีการแถลงไขต่อไปนะครับเดี๋ยว
เออมาตรฐานเธอไม่เท่ากัน
ในงานหน้าๆเดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับการเติมปุ่งในทุกเลเวลนะครับเพื่อชี้แจงแก่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เออ เอออ๋อโอเค เราจะมีไอ้นี่มาให้
ใช่แล้วเดี๋ยวน้ำปิงจะมาพร้อมทนายความปุ่งที่จะมาอธิบายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเกิดมีการเติมปุ่งเกินขนาดหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าก็ต้องเตือน
อ๋อ ก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างคนที่นั่งรถไปแล้วร้องเพลงไปอ่ะ <laughs> เนี่ยเกินขนาดละ
<laughs> คร
โอัเคค่ะขอบคุณนะคะน้องปิง
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ